สวัสดีค่ะ สวัสดี รอบที่สามของวันนี้นะคะ สวัสดีรอบเย็นนะคะ วันนี้นะคะ น้องใหม่นะคะก็ได้เดินทางนะคะมาอยู่ที่โครงการคชอาณาจักรนะคะ วันนี้นะคะมาทำงานนะคะ มารับนักท่องเที่ยวนะคะ ตามเคยนะคะ วันนี้เดินทางมาหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลกว่านะคะ ก็ไม่ได้ให้ดูระยะทางนะคะ เดี๋ยวตอนกลับนะคะอาจจะพามาชมบรรยากาศนะคะ การเดินทางมาของน้องใหม่นะคะ เพราะว่าระยะทางการมานะคะ ไกลแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวน้องใหม่ก็รออีกสักพักนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเดินมานะคะ เดินทางมานะคะ ตอนนี้น้องใหม่อาบน้ำรอแล้วนะคะ ตอนนี้พลายเบนซ์ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้มีแค่สองเชือกนะคะ กับพลายเบนซ์นะคะ สองเชือกนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ รอแขกนักท่องเที่ยวอีกสักแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้มาแล้วนะคะ ก็จะได้ไปอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ลมเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวก่อนนี่นะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ
นี่นะครับสวยที่สุดในหมู่บ้านครับครับตัวเมียอันนี้ขี้เหร่ที่สุดเลยครับควานก็แก่แล้วครับช้างคนแก่แล้วไม่ใช่วัยรุ่น
อันอันบอกคุณว่าอะไรว่าน่าจะลงวัยรุ่นว่าจะขึ้นไปลงวัยรุ่นเนี่ยอ๋อ
มีใครกันที่นี่เล่าเหรอ ในกระเป๋าเราไปกระเป๋านะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลัง
มาลอย
จะขึ้นน้องใหม่นะคะพ่อควานก็จะเดิน
ว่าบุญกฐินกฐินสามัคคี
เดินนะคะ
ว่าหนมเส้นหนมเส้นเอาไหนบาลอยว่าบุญอะไรไปโอนอน ไอ้ไอ้พวกนั้นกับเที่ยวขับรถเขาเที่ยวไป
นะขอโทษนะ
อันนี้เราแบบนักโอ้ยยี่ดาวไอ้แล้ว
โดยโดยโดยคือว่าที่โทษเลย
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
มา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 
ไม่ต้องเกรงนะครับนั่งสบายสบาย
ตอนนี้น้องช้างนะคะ เริ่มเดินมาแล้วนะคะ ระยะทางมานะ เท่าไหร่นะแม่ เกือบกิโลเต็ม เกือบหนึ่งกิโลเต็มนะคะ ตอนนี้เดินมา มาดูน้ำชีนะคะ ไม่ได้เห็นน้ำชีนานแล้วนะคะ น้องใหม่เดินก่อนนะคะ ตามด้วยพลายเบนซ์นะคะ
นะเวอีไทอาคีดูกุละละโบ
ฮะก็มาพูดนั้นโลกรีดเลยมันรู้สึกเลยโลกรีดดูแล้ว ไอ้รู้เลย
เดินมานะคะ ธรรมชาตินะคะ ดูธรรมชาติ
เอาเรื่อง
ระยะทางเกือบหนึ่งกิโลนะคะ
บอกมือตัวตะมุนหน่อยเดี๋ยวรถมันถูกครับ
นี่เป็นระยะทางนะคะ ที่น้องช้างเดินไปกับดิวัน มาดูนะคะว่าระยะทางเท่าไหร่นะคะ มีมีลงเนิน ระยะทางเป็นทางธรรมชาตินะคะ ทางดินธรรมชาติค่ะ
อาเจนนะบอมมัน เออจ่าหนู
อันนี้น้องช้างเดินขาแดงมาแล้วนะคะ ดินเป็นสีแดงนะคะ
เคยเห็นไหมคะคนกรุงเทพกลัวค่ะ
วังนังกีทางแม่มังกับบอันเนโนกวยฮูดเนาะพี่อ๋อม
ละลาดัล
เอออันกวยฮูดไปเที่ยงกับเซอร์พี่อ๋อม
ไม่ต้อง
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ไปทางนี้ก็ได้
ทางนี้ดิ
เออไอ้ว่ากล้วยบานบุญลาดัล
น้ำน้ำเล็บแมวเยอะค่ะเดี๋ยวมัน
โอ้เนาะเย็บเอาควาดก็ไม่มีรองเท้าด้วยนึกว่าขึ้นคนเดียว
มันสูง
ไปต่อนะคะ ยังไม่ถึงค่ะ ไปต่อนะคะ
ลบลา
ค่ะใช่ค่ะ
เออเห็นพนักงานก็ ตัดออกหน่อยกินได้อะไรน้ำเล็บเมียวนี่
แล้วมันมีลูกกินได้ด้วยเหรอ
เห็นไหม พนักงานเขากินโอ้ยดันฟันเลยกินเลย
ก็ยังอีก ก็ไม่ไกลมากนะคะ แต่ก็ถือว่าไกลอยู่เพราะว่ามี ทางนะคะ ไม่ได้ อัน เรียบนะคะ เป็นทางขรุขระ มาดูระยะทาง อันนี้ มีสองทางนะคะ ที่ไปได้ตรงนี้จะเป็นทางที่รถวิ่งได้ลาดชันนะคะ ตรงนี้ลง ลงลงเนิน อีกทางหนึ่งจะเป็นทางแบบธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้เป็นทางที่ รถวิ่งได้นะคะ ตรงนี้ลง ลงตรงนี้เลย นี่เดินทางนี้นะคะ จะถึงน้ำชีแล้ว อืมเหมือนตอนนั้นน้ำเยอะกว่านี้ ตอนนั้นเดินไปตรงศาลาไม่ได้ น้ำลด อ่า ถึงแล้วค่ะน้ำชี เดี๋ยวรอดูน้องช้างมานะคะ ตอนนี้เดินมาถึงนะคะมาถึงใกล้มาถึงแล้ว เดินไวมากๆเลยนะคะ น้องใหม่สูงมากๆสวยมากๆเลยนะคะ มาเจอน้ำชีนะคะวันนี้อากาศดีนะคะไม่ร้อน ก็ไม่หนาว มีลมพัดมาเรื่อยๆนะคะ
มา
ค่อยๆ
มา
แจ้งวัดมองพอดีเลยให้แจ้ง
มา
ดูว่ามันยัง
เย็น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  เย็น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 
โอ้ย ไปตรวจแม่นึกไปสำรวจต้นนานึกพี่ครูปลงนางไงกี่อะไรเนาะ
มา เย็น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 มา
ไงกี่พายแจงอะไรสักกี่แล้วเป็นเนาะ
มา
โอ้เขาจัดเขาจัดแบบ
โอ้ย
ช้างตัวใหญ่ไว้น่าเลยเนาะ
ต้องเตรียนึงอะไรนี่
ครับมาเล่น
น่าจะโอเคนะ
เออ
มา
ค่อยๆเดี๋ยวมันตกหลุมปลานะมัน
ค่อยๆค่อยๆน้องค่อยๆเล่นมา
โอ้
ค่อยๆดื้อ
ย
ค่อยๆนะเจ๊เค้กตัวค่อยๆคลุมลุงใจเย็นๆคลุม
โอ้ย
ช้างก็ชอบน้ำใช่ไหมคะ
ใจเย็น
ชอบครับแต่ความไม่ชอบเลย
ใจเย็น
โอ้เขานั่งลงเลยแม่เขานั่ง
คลุม ค่อยๆควันมันหนาว
เขานั่งลงเลย โอ้อยู่ห่างๆนอนเนี่ยติดไปทอด แกนได้ได้เลยพักไม่ได้เลย
เอา เอาลงเลย เอาแล้วกันแล้วผมลงเลยวะเนี่ย
แล้วลูก
เขาลง
ไม่ต้องลงครับไม่เป็นไรครับครับผม
ต้องลงเหรอ
แล้วลูก
โอ้
แป๊บ
สาดน้ำใส่ช้างได้เลยค่ะ สาดน้ำใส่ช้าง โอ้สาดน้ำใส่ช้าง
ถ้าเขาเอียงก็เราไปฝั่งนี้
ไปสาดน้ำใส่ช้าง
ถ้าเอียงไปนี่ก็
ฮะ
หันไปทางนี้นะครับ
อ่า
ถ้าเอียงฝั่งไปนู้นก็หันมานี้
จับไปเชือกไว้แน่น อ๋อ มันดูมัน
เอาไม้แทงนั่งชอบทำ
ไปมาเออ
ฮึบเออ พอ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 ปีกโอ้ยพอถึงบ้านหนาวแล้วนี่
ไม่เอาให้เขานั่งลงอีกทีได้ไหม มันจะได้อาบน้ำ
เอาน้ำสองสามอีกทีนึงสู้
นี่ไอ้ยิงตะโกนขึ้นไปหน่อยสิ
ตะโกนเลย
โอ้ยที่บน
นี่ ไม่แกนข้าง
เฮ้ย
แกนในโซ่อยู่ดูนะ
เอ้า
เออน่ะน่ะเขา
เพื่อไอเวียนแกนเพื่อไอเวียนแกน
คนข้างหลังไม่โดน
เอ๊ะเอาไปตั้ง
โดนหมดแล้วพี่ มา
ตาได้นี่ตา
เป็นเปาเป็นเปา
บนสูงเบาเลยบนสูงเบา
ได้ครับ
เปลี่ยนที่นั่งนิดนึงคุณอุ้ยแต่แล้วเอาหูมา
เอา
มา
แนบขาออนน่ารักจังเลยอ่ะเขาเอาหัวมันตกอ่ะ
บนสูงบนสูงบน
อันนี้ขึ้น
เอา
แล้วนะคะ
อุ้ยเนี่ยทำไมตอนนี้ออนทำไมตอนนี้ออนกล้านั่งคอมเขาอย่างออนกล้าถอดลง
เออบนสูง บนสูงจะเปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเรื่อง
ไม่
เอาเออ
ไม่ ออนเปลี่ยนกับใคร
เอาบนสูงนี่ บน
ออนเปลี่ยนกับใคร
โอ้
บนสูง action นะเบน นิ่ง
ดู
เอา โอ้แม่หัวลงบนสูงแม่หัวลงบนสูงแม่แม่ลงอีกบนสูง
โอ้ดู ดูไอ้ชาสวย ด้วย
แม่ลง
ดู
แม่บนสูง ได้ไหมเอานิ่ง
ดู ดู
คือจริงแจ้งคือแจ้งไงก็เอาเอา
ดู ที่มะนาวที่
อ้อมถุงพลาสติกพี่อะเอาไปเลยนะ
ตัวตัวบุญให้ไปแค่น
เดี๋ยวไปเจอ
เขาเก๊กแล้ววิ่งกี่บอยอะไร
จอดรถ
เดี๋ยวจะขึ้นไปนะคะทางเดิมนะคะ
ตั้ม เนี่ย มันยกให้ตั้งเก๊กกูเลย
ไปส่ง นะคะ
กอดเอ๊ะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ตอนนี้เดินมาถึงแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบยี่สิบนาทีเลยนะคะ คันค่ะ
อะไรกันนักกันเนื้อเลยตั้งหน้าข้างหลังเลย
ยุงกัด
ที่เห็นเขาเอาไปวิ่งที่เดินอยุธยาไม่ใหญ่
นี่ ฮะ เรามีบนดีไหน
มันเหลือน้อย
ไอ้บอกเราเคยยุ่งได้เลย
ช้างพันธุ์เขาใหญ่ ไทยแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
หยุด
มันใหญ่มันยาว
เออใช่จริง
มา
แต่บอกตรงว่าทรงเขาสวยจริง
สวยครับผมยังอยากได้ ช้างยังหายาก
เห็นเลยว่าสวยว่า
วันนี้ก็อาจจะไม่ได้พาไปดูระยะทางนะคะไปบ้านของน้องใหม่เพราะว่า
บ้านเรามันหมดแล้วบ้านเราพันหกมันเหลือน้อยเหลือไม่ถึงสิบตัว
เขาเรียกอะไรกันเลย
ต้องไปสแกนงานต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็
ไอ้ล้านแบบเนี้ย
ไม่มีชื่อพันธุ์เราตั้งเอง
ขอขอบคุณและสวัสดีนะคะ